สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลก็จะพาท่านผู้ชมไปขยายอโกนิมากันค่ะ สำหรับไม้อโกนิมาที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปทำการขยายนั้น จะเป็นต้นไหนเราตามไปชมกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมไม้ที่โศภิตาจะมาขยายจำนวนน้องด้วยการแยกหน่อน้องนะคะ น้องเป็นเพชรสามสีค่ะ สำหรับเพชรสามสีต้นนี้ก่อนหน้านี้โศภิตาก็เคยยกยอด ในส่วนของยอดน้องออกไปนะคะ ท่านผู้ชมนี่เลยค่ะจะเป็นตอแม่ของเขานะคะ น้องก็ให้หน่อแบบนี้เลย ทีนี้เราก็จะมาแยกน้องออกจากตอของแม่เพื่อเพิ่มจำนวนอโกกัน ถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนมีต้นแบบนี้และมีหน่อแบบนี้ สามารถแยกขยายเพิ่มจำนวนได้ ถ้าหากท่านผู้ชมไม่ต้องการไม้ฟอร์มกอนะคะ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนต้องการที่จะเลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอก็สามารถปล่อยเขาให้แตกเป็นกอสวยงามได้เลยค่ะ มาค่ะเรามาแยกน้องกัน ก่อนอื่นเราก็ ขออนุญาตเอาน้องออกจากกระถางก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็นำน้องออกจากกระถางก่อนเพื่อให้เห็นว่าลักษณะตอของน้องหูรากเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม มีรากแบบนี้เลย แล้วน้องก็แตกหน่อจากด้านล่างแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่หน่อของน้องนะคะ โศภิตาก็จะทำการหั่นน้อง มองเห็นไหมคะท่านผู้ชม น้องอยู่ข้างล่างสุดเลย หั่นไม่ยากแต่หั่นใช้ความระมัดระวังนะคะ นี่ค่ะได้มาหนึ่งหน่อแล้วนะคะท่านผู้ชม วางน้องไว้ก่อน มาดูหน่อที่สองกันค่ะ หน่อที่สองน้องอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ค่ะน้องอยู่ข้างต้นแม่นี่เองหน่อที่สอง ระวังมือกันหน่อยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะได้น้องออกมาแล้ว จิ้มลงไปแล้วก็ หั่นน้องเลยนะคะ ต้นนี้น้องจะมีรากไหมเอ่ย จะได้รากเขามาด้วยไหม ได้ค่ะท่านผู้ชมนี่เลยค่ะ ได้รากติดมาอย่างนี้เลยนะคะ หน่อที่สอง แล้วหน่อที่สามกันค่ะ โศภิตามองดูแล้วหน่อที่3เราจะยังไม่หั่นน้องนะคะ จะปล่อยให้น้องเลี้ยงตอแม่ เพราะว่าตอของแม่เขาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีตาอยู่ค่ะ ตาแอบแอบซ่อนๆอยู่ใต้รากเนี้ยค่ะโศภิตาก็จะยังไม่หั่นน้องนะคะ จะปล่อยน้องให้เลี้ยงตอแม่ไปก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการหั่นแยกน้องออกจากตอของต้นแม่แล้ว ก็มาทำการทาปูนแดงนะคะ ปูนแดงที่ปูนกินหมากค่ะท่านผู้ชมเอามาทาปิดแผลให้น้องค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทาทั้งส่วนตอที่เราตัดออกมา แล้วก็ส่วนตอแผลที่อยู่ ตอแม่เขานะคะ ทาให้น้องหน่อยค่ะ ป้องกันการ เน่าหรือว่าเชื้อโรคเข้าไปทำให้น้องเน่าได้นะคะ ทาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้น้องแห้งนะคะท่านผู้ชม หลังจากปูนแห้งเราก็ไปปลูกกันได้ค่ะ สำหรับวัสดุปลูกที่ทางโศภิตาจะนำมาปลูกในส่วนของยอดที่ติดรากวันนี้นะคะ โศภิตาใช้เป็นมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วก็แกลบค่ะ อัตรา1:1นะคะ สามารถเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้โศภิตาจะไม่ได้ใช้ใบก้ามปูนะคะ พอดีใบก้ามปูหมด ส่วนใบก้ามปูเราเอาไว้ให้รากเขาแข็งแรงเรามาผสมวัสดุปลูกเพื่อเปลี่ยนน้องอีกครั้ง หลังจากที่รากน้องเดินแล้วก็ได้ค่ะ เพราะว่าระยะนี้รากน้องก็ยังอยู่ได้อยู่นะคะ ท่านผู้ชมง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไปพิธีรีตองอะไรเรื่องมาก ทำแค่เรามีนะคะ เรามาปลูกน้องกันได้แล้วค่ะสำหรับ วิธีการปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ทำแบบเบามือนะคะท่านผู้ชมระวังรากของน้องจะหักค่ะ เราก็หากระถางแค่พอเหมาะนะคะ อย่า ระยะแรกเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ พอเราเติมวัสดุปลูกลงไป เราสามารถกดน้องได้ค่ะ กดได้นะคะ แต่ทำด้วยความระมัดระวังหน่อยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากที่เรา ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะได้เขาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถนำเขาไปวางไว้ในที่ร่มที่มีแสงส่องถึงได้บ้าง แต่ไม่ใช่กลางแดดจ้านะคะ ท่านผู้ชม แม้ว่าน้องจะมีราก แต่น้องก็ยังอ่อนแออยู่ค่ะ ยังไม่ได้ต้องการแสงอะไรมากมาย โศภิตาก็จะนำน้องมาตั้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ ไว้กับพี่ๆ เดี๋ยวจะใช้น้ำยาเร่งรากช่วยในการช่วยให้รากน้อง ได้แตกง่ายโตไวๆด้วยการผสมน้ำยาเร่งรากแล้วก็ลดรากน้องแล้วก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับของทางสวนที่โศภิตาทำระยะที่เราปลูกน้องตรงนี้เราก็จะไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะคะต้องรอให้รากน้องแตกออกมาอีกชุดหนึ่งอีกรอบหนึ่งเราถึงจะเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้น้องเพื่อให้น้องได้มีการเจริญเติบโตไปต่ออีกได้ค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมการแยกน้องออกจากตอแม่ไม่ได้ทำยากเลยค่ะทำง่ายๆค่ะหากท่านผู้ชมมีอโกที่ต้องการเพิ่มจำนวนขยายจำนวนก็ลองไปทำดูนะคะ สำหรับต้นตอและหน่อที่ยังอยู่บนตอของน้องเราก็สามารถนำไปปลูกได้ ตามเดิมเลยนะคะสามารถนำไปปลูกในวัสดุปลูก ที่เป็นดินปลูกได้เลยค่ะ สำหรับดินปลูกที่โศภิตาใช้ปลูกก็ กระถางนี้น้องเขามีรากที่แข็งแรงอยู่แล้วสามารถใช้ส่วนผสมที่เป็นดินผสมไปบ้างได้นะคะเพราะว่าส่วนผสมที่โศภิตาผสมไว้ในกระถางนี้จะมีดินผสมอยู่แต่โศภิตาไม่ได้นำไปชำในส่วนยอดนะคะเพราะว่าเขามีดินผสมอยู่ ทางสวนเรากลัวว่า รากของน้องจะเน่าค่ะเพราะรากของน้องอ่อนแอค่อนข้างอ่อนแอนะคะ แต่ต้นที่อยู่กับตอนี้น้องคือแข็งแรงค่ะมีรากเยอะแบบนี้ไม่ต้องกลัวเน่าค่ะสามารถปลูกในดินปลูกได้เลยค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมทำไม่ยากเลยค่ะ โศภิตาไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปในครั้งหน้า สำหรับคลิปหน้าโศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมสวนหรือว่าจะพาท่านผู้ชมมาขยายไม้ตัวไหน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ โศภิตาไม้มงคลก็ขอให้ FC และแฟนเพจทุกท่านมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะสำหรับคลิปนี้โศภิตาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ